สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ วันนี้นะครับแอดมินจะมานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงที่แอดมินรักและก็ติดตามผลงานของชมพู่เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับผม ล่าสุดเนี่ยพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับโพสต์ลงไปใน Facebook ด้วยข้อความที่ เฮ้ย แปลกๆนะครับ โดยพรพรรณ เกิดปราชญ์ได้โพสต์ลงไปว่า น้ำหยดลงหิน หินยังกร่อน อืม อันนี้เงินหยดเลยนะแม่ คงละลาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความมานะ คนเลวมีอยู่จริงนะครับ ช่างเป็นโพสต์ที่ปริศนามากๆนะครับผม ซึ่งแอดมินเองก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ รู้ไหมว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยโพสต์ถึงเรื่องอะไรนะครับ แล้วปริศนาเหล่านี้คืออะไรกันแน่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับพรพรรณ เกิดปราชญ์เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Hot Volleyball ด้วยนะครับ มีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่ๆจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ